สวัสดีครับวันนี้กุ๊กพาเที่ยวเราพาไปเที่ยวไหนลูก
ตลาดบัวขาวนครราชสีมา
ตลาดบัวขาวนครราชสีมานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับผมตอนนี้เราจอดรถก่อนดีกว่านะ
ใช่
ที่จอดรถกันครับ นี่เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบัวขาว
เรามาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราหาที่จอดรถอยู่นะ
ใช่
เป็นไงบ้างลูก
หิวข้าว
หิวข้าวนะครับนี่ตลาดบัวขาวอยู่หน้าอำเภอนะครับอำเภอบัวใหญ่นะครับผม อำเภอบัวใหญ่แต่ชื่อตลาดบัวขาวใช่ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็เดินนะครับ นี่ครับเจกุหลาบไข่สดนะครับเดิน ตลาดบัวขาวนะครับ
ไอเดียวเอ้ยไอเดียว ทำไงถึง เขาชอบต้องไป
ข้าวหมูด้วย
ไม่มีกับป้าไป ไม่เข้าอัปเดตไม่ได้ช่วงนี้ โอ้ยตกข่าวแล้วเลย
วันอาทิตย์ไปงานตกวันไป
เอาแล้วเป็นยัง หนังควาย
ก็ได้ราคาคุณมันไม่ได้อะไรไม่รู้จะเอามาขายทำไม ผมก็ได้5 บาทเองกิโลนึงอ่ะ ไม่จะค่าแค่
ชิมข้าวเหนียวไก่ปะ
ค่าไฟ
ไปดูที่นี่เลย
มาเลยจ้ามีกบด้วยจ้ะมีกบมีปลาไหล
ครับ
ปลาไหลก็มีค่ะ โบราณดอกไม้ใหม่ๆคิดใหม่
หน่อยๆแท้ครับ
เอาอะไร ทำแบบไหนจ๊ะ มันเข้มเนี่ย มันเข้มเนี่ย
ข้าวโพดปะ อันนี้เรามาทำอะไรหาของกินใช่ไหม
ใช่
นี่ครับผม ก็อันนี้เป็นตลาดเล็กๆเนาะ คนไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูนะ ฝั่งนี้ก็ร้าน พวกร้านขายของชำนะครับ ร้านขายลูกชิ้นอะไรพวกเนี้ย ฝั่งขวาก็ ร้านขายขนมจีนนะครับ แล้วก็ คนนั่งตรงนี้เป็นโซนมุมอาหารนะนุ๊กนะ
เป็นที่นั่งสำหรับกินอาหารกัน
ก็ถ่าย เพื่อนๆดูนะ เป็นไกด์ไลน์เฉยเผื่อเพื่อนๆแวะมาเที่ยวที่ไหนเอ่ยตรงนี้
ตลาดบัวขาว
ตลาดบัวขาวนะครับ
บัวใหญ่ นครศรีธรรมราช
อยู่หน้าอำเภอบัวใหญ่เลยนะครับผมก็มีกับข้าวผักสดเยอะแยะนะครับ แต่ว่าตลาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวเรารอข้าวก่อน แต่แล้วเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วใช่ไหมลูก อร่อยไหม
ได้
แซ่บเลยเหรอ กินให้เพื่อนดูหน่อย
กินแล้วไงเมื่อกี้
<laughs>
ร้อน
นี่ครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนนะครับ ลูกไปกินอะไรไหมกาแฟไหม ไปเดินไปสั่งไป
ไม่ต่างขืนไม่มี
คุณนุกเดินไปไหนมาเมื่อกี้
ซื้อไก่ย่าง
ไหนดูดิยกมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่
มาเท่าไหร่เนี่ยแพงไหม
อันนี้40 บาทเป็นอกดูดิ
โอ้โหคุ้มอยู่นะ40 บาท
ร้อนมา อันนี้มาได้10 บาท
ไม้10 บาทเองเหรอ
ใช่ตับ
โอ้ค่าไม้ก็หลายบาทแล้วเนี่ย
อันนี้แหนมตุ้ม เขาบอกว่าอร่อยมาก
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อน
ก็เลยลองซื้อมา
นี้หลังจากที่เรากินข้าวก็จบแล้วนะเพื่อนๆหมวยฝากหน่อยสิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ
พูดดังๆหน่อยสิ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม แล้วก็ฝั่งหน้าอำเภอก็ยังมีตลาดที่เขาขายไก่ขายอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เดินให้เพื่อนๆดูนะครับผมอันนี้ถ่ายเป็น guideline นะครับเพื่อนๆมา